สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกล้องดีเซลครับผม นี่นะครับ ก็ ซื้อด้ามพ่นยาใหม่ครับ ก็อันนี้ใช้ประมาณ5 ปีแล้วครับ ด้ามไม้ไผ่ครับ ถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลา ต้องปลดระวางนะครับ แตกหมดแล้วครับ ใช้คุ้มอะครับ ก็ถึงเวลาต้องอัปเดตใหม่เพิ่ม ผมก็โมดิฟายนะ ถ้าซื้อด้ามพ่นยาโดยตรงของเขาอ่ะ มันอยู่ที่ 1,500แต่ผมเนี่ย เพราะว่าผมมีสายมีหัวอะไรแล้วเบ็ดเสร็จไง มันก็ลดต้นทุนหน่อย ผมซื้อมา 400 ตีว่า 500 ไป มันเอาไว้ขอยดอกไม้ผลไม้อะไรทั่วไปนะครับ แต่ผมเนี่ยจะ ประยุกต์ใช้แบบด้ามพ่นยา เดี๋ยว ถามว่าแบบไหนนะครับ ก็แบบยืดหดได้นี่แหละครับ ด้ามอลูมิเนียมนะ ใส่พันนี้ธรรมดามัน 600-700 แต่ผมได้ส่วนลดมา ซื้อมาจากตอนะ ก็ 400ตีว่า 500 บาท ด้ามไม้ไผ่นี้นี่ผมสั่งมายาวประมาณ4 เมตรครึ่ง4 เมตรครึ่งได้ไม้ไผ่นี้ไม่น่าถึง4 เมตรครึ่งหรอกผมว่า ผมคิดว่าไม่น่าถึง4 เมตรครึ่ง โอเค เดี๋ยวเราไปแกะพร้อมกันว่ามันจะยาวขนาดไหนไปดูกันครับ เราก็ไปแกะพร้อมๆกันเลยครับ มา ดูพร้อมๆกันนะครับว่า จะยาวขนาดไหนดูกัน ด้ามมีเนียมทั่วไปนี่นะครับ เดี๋ยวค่อยประยุกต์ใช้กัน โอ้ย ฉีดแบบ อันนี้มันเป็นด้ามของผมนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น ไอ้ด้ามไม้ไผ่นี่จะเป็นอันต่ำแต่ถ้าอันสูงนะคงจะหาซื้อยากครับ เพราะว่าทุเรียนมันสูง อันนี้เอามา ฉีดทุเรียนต้องต่ำๆทุเรียน 7-8 ปีนะฉีดได้อยู่ นี่ครับ นี่ครับดูเนื้องานโอ้สวยครับ มันเราจะยืด ปึ๊บล็อก ยืด ไปอีกไหม ได้แค่นี้เหรอ อ๋อมันมีเป็นล็อกอยู่ ล็อกแบบนี้ แบบนี้นะครับนี่ ล็อกปุ๊บ แล้วก็ ล็อก เดี๋ยวลองเทสกันอันเก่าว่า อันไหนจะยาวกว่านะโอ้ ได้แค่นี้ครับ พอดีเลยนะ พอดีเลยครับตอน นี่ ดูอันเก่าเทียบกันว่าอันไหนยาวกว่า โอ้โหพอดีเลยอะ ได้มานิดนึงครับ ยาวกว่านิดนึง นี่ครับ ยาวกว่านิดนึง4.5 เมตร ก็ด้ามไม้ไผ่นี่ของผม4.5 เมตรเลยเนาะ อุ้ยไม่ธรรมดาอุ้ย นี่ครับ4.5 เมตรพอดีเป๊ะ นี่ เดี๋ยวผมนะคิดว่านะ นี่อุ้ย ผมคิดว่าไม่น่าถึง4.5 เมตรด้ามไม้ไผ่นี่4.5 เมตรเลยเว้ย โอ้ไม่ธรรมดาเว้ย นี่ครับเดี๋ยวก็เราจะ ถอดสาย ตัวนี้ ถอดสาย จากหัวฉีดอันเก่า มาใส่หัวฉีดอันใหม่เนี่ยครับเราก็โยงสายมา ได้เลยแล้วก็เรา ล็อกน็อตไว้ เขาก็ทำมาแล้วนะเราก็ไม่ต้องใช้ไม้ไผ่แล้วต่อไปนี้ เราก็ใช้ด้ามมีเนียมเนี่ยครับ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเนี่ยครับผมจะถอดตัวนี้ ถอดปล่อยผ่อนหน่อย นี่ครับเราก็ เยียงสายไปในรูนี้ได้ เราเยียงสายได้สบายเลยครับทีนี้ สบายบือสะดือโบเลยทีนี้ครับนี่ สบายเลยชิวๆเลยครับทีนี้ ก็เราถอดเป็นชิ้นๆก่อน ถอดเป็นชิ้นๆเลย คลาย ปุ๊บถอด คลาย ถอดปุ๊บ แล้วก็มาถอดตัวนี้ ลงข้างล่าง ปุ๊บ นี่ เราทำเป็น4 ชิ้นแบบนี้นะ แล้วเราก็มาเรียงไล่สายฉีดอันเก่าเนี่ย มาใส่ตามท่อนี้ได้เลย เพราะว่าถ้าเราไปซื้อสำเร็จรูปมาเนี่ยประมาณ 1,500 นี่ผมประหยัดไป1,000ตีว่า1,000อะครับ เพราะว่าเรามีสาย ปุ๊บมีสายแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มีหัวอยู่แล้วเราก็สบายแล้วทีนี้เราซื้อแต่ด้ามมา ด้ามนี้นะครับคนละเรื่องกับไม้ไผ่นะมันเบามากเลยครับ ดูดิ นี่ครับเบาวิ่งมีเนียมนะหนาไหมถามว่าหนาไหมก็ไม่บางนะครับ ไม่บางไม่หนาพอดีเป๊ะ ปานกลาง นี่ตัวใหญ่ นี่ด้ามใหญ่ครับนี่ พอดีเลยเดี๋ยวจะประกอบกันว่ายากหรือง่าย แต่ผมคิดว่านะ คงจะฉีดสบายกว่าไอ้อันเก่าเยอะ เดี๋ยว หัวตัวนี้ครับผมจะเจาะรูเนี่ยครับเจาะรูตรงนี้ เพื่อจะไม่ให้บาดสาย นี่ผมก็ใส่เสริมตามเดิมเลยครับแต่ผมจะเจาะรูตรงนี้ จะเอา หินเจียนะครับ จากตรงนี้ตัดออกไปแล้วก็เอาเสียบเหมือนเดิมแล้วก็เอากาวติดตรงนี้ เพราะว่ายังไงนะครับเพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยตรงนี้มันจะบาดสาย แล้วทีนี้ปัญหาอะไรครับผมก็ คิดอยู่แล้วนะ ก็สายเปิดก๊อกปิดก๊อกได้ปกตินี่นะครับ แต่ถามว่าจะเก็บไว้ จะยืดหดไหมคงจะไม่ยืดหดนะครับผมจะปล่อยไว้ยาวไปเลย ไม่ต้องยืดหดก็คือใช้แบบยาวๆไป แบบยังไงอ่ะเหมือนกับไม้ไผ่นี่นะครับเราไม่ต้อง ยืดเก็บยืดหดแบบที่ทำเขาทำนะแต่ผมเนี่ยจะไว้ยาวๆนี้เพราะว่ายังไงครับเพราะว่ามันจะเบากว่า ด้ามไม้ไผ่เยอะมากอลูมิเนียมนะ ก็ลงทุน500ครับ คุ้ม ใช้ได้ยาวๆครับไม่แตกอันนี้4 ปีครับดูสภาพ แตกลายงาหมดนี่ครับ มันจานเวลาของมันนะนี่ครับโคตรหนักไม้ไผ่แต่ก็ใช้มา4 ปีนะ ก็ได้หลายบาทแล้วครับไม้ไผ่นี้ทำเงินให้ผมนะ ก็ได้หลายอยู่แล้วครับคุ้มนะครับ ก็ใครอยากได้แบบนี้ก็สั่งซื้อกันได้ ราคาไม่แพงครับราคาไม่แพง ดูเนื้อพลาสติกกันมาดูเนื้อพลาสติกนะให้ลืมให้ดูเนื้อพลาสติกนี่ เนื้อพลาสติกก็ ถามว่าไม่ต้อง สรรหาอะไรก็คือดูด้วยตาตัวเองเลยว่าหนาหรือบางครับดูครับ หนามากๆดูครับ ดูเสียงนะ นี่มันก็ ยืดปุ๊บดีแบบนี้ โยกได้ สบายแล้วทีนี้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยววิธีการต่อสาย ทำให้ดูเลยดีกว่า เดี๋ยวถ้าไม่มีคลิปไหนลงก็เดี๋ยวจะทำไอ้นี้ให้ลงกันเดี๋ยวผมจะ ถอดนี้ทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วก็มาประกอบให้พี่ๆดูกันว่า ใช้งานดีไหมหรือไม่ดีเดี๋ยวลองเทสให้ดูด้วย วิธีการทำยังไงไปดูกัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ให้ดู รายละเอียดมิเนียม ราคา500 บาท แล้วแต่เอาไว้สอยดอกเอกผลไม้อะไรก็ได้นะเอามีตัวคีบมันก็มีหลายหลายรูปแบบให้เลือกแต่ผมเอามาฉีดยาผมก็เลยไม่ได้เอาอุปกรณ์เลื่อยตัวคีบมันก็มีหมดนะแต่ผมสั่งเฉพาะ มีเนียมมันก็ถูกหน่อยมันก็ไม่แพงนะ นี่ครับ นี่ใครชอบคลิปนี้ ก็ลืมคอมเมนต์ด้วยนะ ว่าอยากดูแบบไหนอีก ทำคลิปดูด้วยเลยครับผมก็สั่งปกติกับผมเนี่ยนะครับสั่งเกือบจะทุกวันนะเพราะว่ามันต้องใช้งานเยอะ ทำต้นทุเรียนเนี่ยอุปกรณ์ เครื่องมือช่างก็ทำเองทั้งหมด ก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคอมเมนต์ด้วยนะครับสวัสดีครับ